เอาคิ้วเอาคิ้วเอาคิ้ว เอาคิ้ว เอาคิ้วเอาคิ้วคิ้ว ได้คิ้วยัง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว สวัสดีครับผู้ชมทั้งหกล้านเจ็ดแสนคนนะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนวันนี้ผมมีอะไรมาอวด สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอะไรมาอวด นี่ไม่ใช่ ยังยังยัง เฮ้ยเมื่อกี้แวบๆนะเราแวบๆนะ
อืมแล้ว
<coughs> ทีมมัสแตงก็มานะฮะ อ่ะหนึ่งร้อยคนแล้ว เดี๋ยวเราก็ ใครที่ไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะครับผม ก็วันนี้ผมมี โอ้ my god วันนี้ผมมีอ่า บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมาอวดให้ได้ครับผมเพราะว่า เรามี มีอะไร
เรามีของบางอย่างมาอวดนะครับผมนี่นะ
ของอะไร มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงแล้วมันทำยังไงได้
อันนี้มันพิเศษนะครับเพราะว่ามันสามารถเล่นหยิกแก้มได้ด้วยนะฮะ
เฮ้ย
นี่ เป็นพัดหยิกแก้มนะครับ
<coughs> หยิกแก้มเหรอ ไหนไหนดูดิหยิกให้ดูหน่อย หยิกให้ดูหน่อย
หยิกแก้มได้ด้วยเห็นไหม
หยิกแก้มได้ด้วย
หยิกแก้มได้ด้วยแล้วดูด้านหลังนี่
นี่
มีสองหน้านะครับ
ผมก็หยิกอยู่เห็นไหมหยิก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 มันคือพัดหยิกแก้มนะครับผม ถามว่า อยากได้ต้องทำยังไง <coughs> อยากได้ต้องทำยังไง ก็ นี่หยิกแก้มก่อน อยากได้ก็ต้องไปดูอ่า อะไรนะ ในเพจนะครับ Twitter ของ Viva Plus นะครับ เพราะว่า <coughs> จะแจกถึงแค่ สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้นะครับผม หยิกจองจริงไหม หยิกจองจริงไหมคืออะไร จะแจกถึงแค่สิ้นเดือนนี้ไม่ใช่จะแจกสิกิจกรรมมีถึงสิ้นเดือนนี้เออกิจกรรมมีถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผม มันก็มันก็คือการแจกนั่นแหละ แต่ว่า <coughs> เราต้องซื้อเป็นแพ็ค แพ็คใหญ่ครับผม ถ้าซื้อแพ็คใหญ่หนึ่งแพ็คจะแถมอันนี้นะครับผมแล้วก็ เนี้ยมีแค่ห้าร้อยครับผมห้าร้อยชิ้นบนโลกนี้เลยครับ
ใช่ครับมีเพียงห้าร้อยชิ้นเท่านั้นนะครับ
ใช่เนาะ
ใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะฮะ
ใช่ครับอ่าเลยก็ไม่ใช่มีแค่ดุนบานนะครับมี มีลุงด้วย นี่ก็คือหยิกแก้มลุงกับแก้มคุณคอปเตอร์ ก็คือมีแบบสองแบบไหนโชว์ดิโชว์สองแบบดิ ไหนปิ้นปิ้นปิ้น
นี่ครับ ไหนลองเล่นสิเล่นให้ดูสิ
ดูดิดูดิ
นี่เล่นได้นะฮะหยิกแก้มได้ด้วย
นี่ หยิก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  นี่
น่ารักไหมฮะ
น่ารักไหมฮะ หล่อเลยหล่อเลย ไม่เหมือนคุณเลยอะ
ไม่เหมือนนะตัวจริงในรูปอันไหนดีกว่า
เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยตัวจริงนี่ ตัวจริงอ่ะ
นี่ผมก็หยิกได้เหมือนกันคุณ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอ นี่ฮะ
นี่ฮะ
ก็มีเหมือนกันครับอันนึงฮะ
แต่ผมมีสองอันน่ะผมมีสองอันครับ
เออ
โอ้โหแต่ผมหยิกแก้มตัวจริงได้นะ
เออ
ผมก็หยิกได้เหมือนกัน
เอ้ย
อืมคุณดุล
ได้เหรอได้เหรอ เราด้วยนะ
นะครับใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมเข้าไปอ่านกติกานะครับในเพจของ Viva Plus นะครับผม นี่
ครับผม นี่ เอาเอาของโชว์ของคุณดูบ้างโชว์คุณโชว์ของตัวเองบ้างเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยนิ้วขาด
นี่ นี่นะครับ นี่เลย น่ารักนะครับผมบอกเลยใช่ครับบ้านไม่สบายเหรออ๋อตั้งแต่วันที่ฝนตกแล้วครับ
โอ๊ยขอบคุณฮะ
<coughs> แต่ก็
อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากได้พัดหยิกแก้มวันนี้เนาะก็สามารถไปสั่งซื้อได้ทาง Lazada ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีทั้งหมดแค่ห้าร้อยชิ้นเท่านั้นพิเศษมากๆถูกต้องโอ้โห
ห้าร้อยชิ้นแล้วก็ต้องซื้อเป็นแพ็คใหญ่ สามหก
อยากได้มากเลยอะต้องทำยังไงต้องซื้อให้ทันถูกไหม
อ่า อย่าลืมไป ซื้อกันเยอะๆนะครับผมมีแค่ห้าร้อยชิ้นนะครับใครซื้อก่อนก็ มีสิทธิ์การยกใหญ่ครับผม
อยากให้เป็น moment สุดท้ายก่อนปิดเลยไหมทั้งสองคนหยิกแก้มจริงๆเลยดีปะ
เฮ้ย ทำเป็นเล่น
ค้างไว้สักห้าวิแล้วก็ปิดเลยไหม
คุณมีแก้มไหมเนี่ย
มาผมถือกล้องให้พวกคุณดีกว่า
ผมมา
<coughs> พร้อมนะครับ
แต่วันนี้เป็นวันแข่งกันนะเจก็ต้องหยิกด้วย
พร้อมนะครับทุกคน เขาจะหยิกกันแล้วนะ
คติก่อน หนึ่งสองสาม นี่แก้มนี้
หยิกแก้มจริง
เอ้ยเอาเอาแก
แก้มนี้
สิดุนโอ้โห
ผิดอัน ขอขอขอใหม่ไหมสามสองหนึ่งครับนั่นนะตึ๊ดตึ๊ง
นี่แน
อ่ะเจด้วยไหมคะหยิกหยิกสามรักสามเศร้าเป็นสามเศร้า
่
แล้วสามเจ้าหน่อยฮะ
มาเจเจไม่ต้องเจไม่ต้องหรอกเจ
ไม่ต้องหรอก
อยู่อยู่นิ่ง
ไป
เจ๊จะหยิบได้ยังไงครับ
ไป
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อาบาสหยิกคืนนี้หยิกดุนดิ
หน้ากี่คืน
พลิกหน้าก่อน
นี่ ดูดิคุณมีแก้มด้วยเหรอ
มีนิดหน่อยฮะ
คุณไม่มีแก้มเลยอ่ะไหนดูดิคุณทำดูดิ
มีนิดหน่อย
<laughs> คุณไม่มีแก้มเลยอ่ะ
แล้วลองหยิบอันนี้บ้างสิ
หยิกเขาบ้างหยิกเขาบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวดูไว้นะฮะ
ไหนยิกอันอันอันนี้ดูดูดูอยู่แก้มนี้ก่อนอยู่อีกแก้มนี้แก้มนี้อ่าอย่างนี้นะฮะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
ครับผม โอเคทางนี้ครับ
เอามา
โอ้
เอ้ย
เพิ่งแต่งหน้ามาเพื่อน
ผมเพิ่งแต่ โอเคครับทุกคนอย่าลืมนะครับพัดยีแก้มนะครับผมพี่ดุลพี่บาส พี่คิมพี่คอมนะครับผมใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ยังไงโชว์สิ อ่า อย่าลืมนะครับใน Lazada นะครับผม
ครับ
เจอกันนะครับ ห้าร้อยชิ้นบนโลกนี้ไม่มีอีกแล้ว เจษหอมแก้มดุลหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาไงเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยโอเคครับผมทุกคนบ๊ายบายก่อน
ไม่ได้รับอนุญาต บ๊ายบายครับไว้เจอกัน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
เก็บหน่อย
ไม่เป็นไรผมเป็นคนเปิดเผย
มาหลอกคนเดียว
จุบจุบเลยจุบเลยจุบเลยจุบนี่ ทำไมต้องมีท่าแบบอย่างนี้นะคนเราบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
อื ม
บ๊ายบายครับผมไว้คุยกัน
บ๊ายบาย
บายครับ
เอาอย่าออกกล้องนานบ๊ายบาย
ดู
เจอกันนะครับทุกคน